สวัสดีค่ะ พบกับเซลแต้ง Honda พระราม7นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำ Civic Hatchback นะคะ 5 ประตูราคาอยู่ที่ 1,229,000 บาท เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ไฟหน้าเป็น LED นะคะ มาพร้อมกับ Daylight กระจังด้านหน้าเป็นสีดำ glossblack มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมรมดำนะคะ ไฟตัดหมอกแบบ LED กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยว และเลนวอช เสาอากาศแบบครีบฉลาม ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อ มีชุด diffuser หลัง ท่อไอเสียคู่ออกกลาง พวงมาลัยหุ้มหนัง เดินด้ายแดง แบบมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมกับ paddle shift สามารถปรับได้ 4 ทิศทางค่ะ มาตรวัด tft สีแดง หน้าจอสัมผัส 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Air Auto แยกปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮ และ Econ Mode เบาะหนังเดินด้ายแดง ฝั่งคนขับ ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ฝั่งผู้โดยสาร ปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง แผงบังสัมภาระท้าย สามารถถอดเก็บได้ เบาะด้านหลังสามารถปรับพับเรียบเพื่อเก็บสัมภาระได้มากขึ้น และยังมีสเกิร์ตแท้สีดำติดรอบคัน รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ Honda Sensing ซึ่งทำงานร่วมกับ กล้องหน้า ร่วมกับ เรดาร์ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เรามีรถพร้อมส่งมอบทั้งหมด 4 สีนะคะ สีแรกเลยนะคะจะเป็นสีเทาโซนิก สีที่ 2 นะคะจะเป็นสีเทาโมเดิร์นสตรีม สีที่ 3 สีขาวค่ะ สีที่ 4 สีดำค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Honda PR7 Group ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ